อู่ต่อเรือ
เจ้าแรก
เจ้าเดียวในนครปฐมที่ให้บริการครบเครื่องเรื่องเรือ
เดี๋ยวพาไปชมเรือกันนะครับ เทรลเลอร์เนียนๆ
สวัสดีครับ ผม Bank T-Surf Marine นะครับ เป็นเจ้าของอู่เรือ T-Surf Marine นะครับ อู่ของเราเปิดบริการมามากกว่า ยี่สิบ ปี ดูแลเรือจากทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกี เรือสปีดโบ๊ทไซส์เล็กไซส์ใหญ่ และผลิตเรือใหม่ด้วยนะครับ มีตั้งแต่ขนาด แปด ฟุต จนไปถึง ยี่สิบแปด ฟุต เรือของเราจะเป็นเรือไฟเบอร์กลาสใช้โครงสร้างเป็นงานไฟเบอร์กลาสทั้งหมด เรื่องงานซ่อม งาน service เครื่องยนต์ งานสี สี ทู เค สี gel coat สีเฟกสามารถทำได้ เฉพาะจุดก็ทำได้ทั้งลำก็ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างผุไม้ transom ผุพื้นผุกาบเรือผุไปชนตอมาท้องทะลุ เราสามารถทำให้คุณได้ด้วยช่างมืออาชีพ นอกจากงานเรือที่ขาดไม่ได้เลยนะ ตัวเทรลเลอร์ของเราที่เรือทุกลำจะต้องมี เพราะเทรลเลอร์ไม่ใช่เป็นแค่โครงเหล็ก แต่เป็นตัวช่วยหลักในการขนส่งเรืออย่างปลอดภัย วัสดุเหล็กที่เราเลือกใช้จึงต้องคัดสรรมาอย่างดีได้มาตรฐานมอกเพื่อให้ใช้งานได้อย่างยาวนาน และต้องตอบโจทย์ทุกสภาพการใช้งานของลูกค้าอย่างแท้จริง ที่ผมเลือกใช้เหล็กของ TTC StEEL นะครับ ส่งไวเหล็กได้มาตรฐานตัวเหล็กนะครับ ไม่เคยมีปัญหาทั้งเรื่องการเชื่อมเรื่องความหนาเหล็กได้มาตรฐานสำหรับท่านใดเรือมีปัญหาหรืออยากได้เทรลเลอร์ใหม่นะครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง เก้าสาม
หรือช่องทางออนไลน์ Bank T-Surf Marine ยินดีให้บริการ เหล็กที่ผมเลือกใช้เหล็กของ TTC StEEL ครับ